ไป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  เข้าแบบนี้นะยังจะเข้าแบบนี้ดูดีอย่างนี้
ไปนะฮะสำหรับทีมนี้นะครับ
ที่ยังไม่ได้เก็บคะแนนก็คือเบิร์ดนะฮะคือ
เบิร์ดยีนรับซื้อหอยแครงนะฮะจะอยู่ฝั่งแดงครับ
สิบบุคคลสามกับสิบบุคคลสี่ นะครับ
นี่ครับ อันนี้จะเป็นเบิร์ดยีนครับเบิร์ดยีนนะฮะ
ก็ทำใจลำบากอยู่เหมือนกันนะฮะ
เบิร์ดยีน จำได้ฮะเบิร์ดยีนนะฮะที่วัดหัวกระบือ
เมื่อคะแนนมันเริ่มนำมาก่อนเนี่ยทุกอย่างมันก็
เคยเอาหอยแครงไปให้ผมด้วยนะผมจำได้ฮะ
ไม่แน่นอน นะครับ
เบอร์จีรับซื้อหอยแครงแดงครับเบอร์สองนะครับเด็กอูสีบายสจปากคลองหนึ่งนะครับอยู่ที่น้ำเงินครับ
นี่ครับเบิร์ดยีนผมจำได้แล้วครับ เอาหอยแครงไปให้เป็นกระสอบ
นะฮะ
อันนี้ ฝั่งอะไรอ่ะฝั่งน้ำเงินครับน้ำเงินนะฮะเด็กอู่ศรีนะฮะบายสชปากคลองครับนี่ฮะ โอ้ยังรอครับยังรอครับเฟี้ยวครับ
และทั้งคู่ตอนนี้นะครับเข้าไปเทียบท่านะฮะ
ไอ้เป็นไงบ้างน้องไอ้เป็นไงบ้าง
พร้อม
เข็ม
ติดเครื่อง
นี่ครับอันนี้เบิร์ดยีนครับเบิร์ดยีนนะฮะ รับซื้อหอยแครงครับจำกันได้แล้วครับ นี่ครับเบิร์ดยีนนะฮะรับซื้อหอยแครงครับ
คือเครื่องเบนซินเนี่ยมันรอบจัดนะฮะ
สนามนะฮะวัดเจดีย์หอยปทุมธานีฮะปักหมุดแล้วมาได้นะพรุ่งนี้แน่นอนครับพรุ่งนี้นะครับเบิร์ดยีนกับเด็กอู่ศรีนะฮะ
เอาแล้วนะครับติดแล้วนะครับ
แดงครับเบิร์ดจีรับซื้อหอยแครงครับ
สชปากคลองครับ
นะ
น้ำเงินเด็กอูสีใบสชปากคลองหนึ่งนะครับ
ครับ
รักใครชอบใครเชียร์ได้เลยนะครับ
มาดูครับคุณผู้ชมนะครับกำลังจะปล่อยตัวนะครับ
เล่นขึ้นมาเล่นขึ้นมา เล่นขึ้นมาเล่นขึ้นมา เล่นขึ้นมา เฮ้ยเฮ้ยไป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 
สีสนาม
โอ้โห
ครับ
แรงกันเข้าแบบนี้ดูดีอย่างนี้นะครับว่าไม่เชื่อ
โอ้คู่นี้สูสีมากครับ
การความปวดร้าวนะครับปวดหัวกรรมการนะครับ
สูสีครับสูสีจริงๆครับ
ที่เส้นชัยแน่นอนนะครับแย่งกันเข้าแบบนี้
ไปแล้วครับ เรียบร้อยโอ้โห
ได้ไปดูกล้องนะครับ
โอ้โหสูสีมากๆครับ
เอาเป็นอันว่าชัดเจนนับเงิน
น้ำเงินเข้าไปครับเด็กอู่ศรีนะฮะสช
ต่อไปนะครับเด็กอูสีสองนะครับ
ปากคลองเข้าไปครับ
ผู้พลบายตุ้ยหนองใหญ่สี่นะครับ
โอ้โหแรงจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
ครับ เด็กอุ่นสีสองนะครับอยู่แดง
ใช่ครับ สิบหนุ่มผู้พลบายตุ้ยหนองใหญ่สี่อยู่น้ำเงินครับ
โอ้โหมันจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
ครับคู่นี้นะฮะ
โอ้ขึ้น
standby
หนึ่งพัน แล้วครับขอบคุณมากๆครับ
เบิร์ดจีรับซื้อหอยแครงหนึ่งนะครับ
กำลังใจให้กับ djkai ไล่สดนะครับ
แดงเด็กอูสีบายสจปากคลองสองนะครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ครับ
standby รอได้เลยนะครับ
ขอบคุณนะฮะ
ใช่
ตอนนี้
นะ
รู้สึกว่าเจ๊พึ่งครับเจ๊พึ่ง
ท่านผู้ชมยังเด็กอูสีสองเนี่ย
ส่งดาวมาให้แล้วครับขอบคุณนะเจ๊พึ่งคนสวยด้วยนะฮะ
จะอยู่ได้หรือไม่อยู่ได้ต้องมาถามสิบหมู่พลก่อนนะครับ
หนึ่งร้อยดวงครับขอบคุณนะกับเจ๊พึ่งด้วย
ได้ฮะ
นะเจ๊พึ่งคนสวยครับขอบคุณมากๆครับ
อันนี้อันเดียวกันหรือเปล่า
นี่
เด็กอูสีสองกับเด็กอูสี
นะคู่ขวัญนะฮะกับช่างหนุ่มบางขุนเทียนครับ
อันเดียวกันนะ โอ้
นี่ครับเบิร์ดยีนครับเบิร์ดยีนครับ
ถอยถอย
เอฟ ดี กลับมาแล้วครับ แล้วก็ เด็กอูสีครับมาครับ รอบนี้เด็กอูสีนะฮะเอ่อสชเข้าไปนะครับปากคลองนะสชปากคลองเข้าไปครับ H D13แรงครับ